บ้านผมนี่มีแต่ภูเขานะครับ เพราะผมอยู่โคราชไง มันมีแต่ภูเขา ก็ ตอนเด็กๆผมมีความใฝ่ฝันว่า ผมจะขึ้นไปเขาลูกข้างหลังให้ได้ <laughs> แต่ดูเหมือนจะใกล้แต่มันไกลครับ แล้วมันก็ไม่ได้ไปง่ายๆด้วย แต่วันนี้ผมจะลองไปให้มัน ใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุดของเขาภูเขาลูกไกลๆ เอายังไงวะ ใกล้ที่สุดของภูเขาลูกไกลๆ ผมจะไปใกล้ภูเขาลูกข้างหลัง ให้ได้ใกล้ที่สุดนะครับ วันนี้นะผมจะพาไป ผมจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป ขี่เวฟคู่ใจผมไปนะครับ เพื่อนๆมองเห็นนะฮะ ภูเขาลูกข้างหลังผม อันนี้ผมจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ไป ก็ทางก็ลำบาก ลำบากนิดหนึ่ง จะไปให้ได้ใกล้ที่สุด เพื่อที่จะไปดู ธรรมชาติ ดูบรรยากาศ นานๆทีผมจะได้กลับบ้าน โอ้โห โอ้แม่เจ้า ถ้าผมไม่ล้มก่อนนะ ตอนนี้อยู่บนสันเขื่อนนะครับ เขื่อนน้ำก็แห้งหมดแล้ว ถนน มันไกลอยู่นะครับ มันไกลมากเลยนะ <laughs> เราต้องขี่รถลงไปอีกข้างล่างโน่นนะครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะ บรรยากาศดีฮะบรรยากาศดี ป่าพริก ทางค่อนข้างลำบาก นี่ป่าถั่วนะป่าถั่ว นี่ก็เป็นวัดอยู่ในภูเขานะครับ โอ้ทางลำบากมาก หน้าฝน ฝนตก ไปให้ได้ใกล้ที่สุด เป็นป่ามันสำปะหลัง ตรงนี้แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านเก่า ไม่มีคนอยู่ เป็นม็อบเป็นหมู่บ้านม็อบ ก็เริ่มใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ภูเขาอยู่ด้านหลัง แต่ยิ่งเข้ามา แม่งยิ่งไกลยิ่งไกล <laughs> ไม่รู้จะถึงมันตอนไหนนะครับ แต่มองตาเปล่ามันใกล้ๆนะถ้าดูในกล้องมันจะไกล เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดนู้นนะ ฝนเหมือนจะตกด้วย ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ ขึ้นมาสูงมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกข้างบน ใกล้ ตอนนี้เป็นสำนักสงฆ์ วัดป่านะครับ เราต้องขึ้นไป โอ้ผมมาใกล้มากเลยนะครับ ตอนนี้ แต่ดูในกล้องมันอาจจะไกลนะครับ แต่ที่จริงมันใกล้นะครับ น่าจะเป็นจุดที่ สูงที่สุดแล้วนะครับ น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้ว บริเวณด้านข้างก็จะเป็นป่ามัน นี่ฮะด้านหลังผมเป็นป่ามัน นู้นก็จะเป็นเขา ไปอีกนิดเดียวก็จะถึงเขาแล้วครับ แต่ ไม่มีผู้รู้พาขึ้นเขานะครับ ช่วงนี้ก็มีทหารมีอะไรเยอะนะครับ แต่วัดป่าน่าไปนะครับ วัดป่าอยู่ด้านหน้า ที่บรรยากาศก็สุดยอดมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ยมันต้นไม้มันจะบังมันเหมือนเราไม่ได้อยู่จุดที่สูงที่สุด ถ้าเราเข้าไปใกล้ภูเขาเนี่ย มันจะมีต้นไม้ แล้วมันจะมองไม่เห็นบรรยากาศ น่าจะตรงนี้ครับที่เห็นบรรยากาศดี เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปอีก ขยับขากล้อง นี่นะครับ ฝั่งนู้นนะ ก็มาได้ใกล้ก็ขนาดนี้ครับ ถ้ามีคนพาไปอีกก็น่าจะได้เข้าไปในเขา ในป่า น่าจะได้เข้าไปดูธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็เอา แค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> ส่วนรอบผมก็จะเป็นป่ามันสำปะหลังนะครับ วันนี้ฝนจะตกด้วย สำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูใหม่นะครับ